สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะ คุณพี่ชุติมานะ ไม่ได้ตัดแค่ชุดเดรสนะ คุณลูกค้าค่ะวันนี้ค่ะ คุณลูกค้านะคะ ยังสั่งตัดเสื้อนะคะ แล้วก็กระโปรงนะคะ ตัดเป็นชุดแบบนี้เลยเนาะเลือกใช้ผ้าลายเดียวกันเลย คุณลูกค้าค่ะผ้าลายไทย ผ้าลายลิซ่าลายใหม่คุณลูกค้าขานี่ไง ที่คุณลูกค้าสั่งซื้อมานะคะ คุณลูกค้าค่ะที่คุณลูกค้านะคะ บอกว่าสั่งซื้อนะคะ จะนำไปตัดกระโปรง จะนำไปตัดผ้าถุงอะค่ะ คุณลูกค้าขาผ้าหนึ่งผืน สามารถตัดกระโปรงเห็นไหมกระโปรงจีบทวิสน่ารักน่ารักแบบนี้ก็สามารถตัดได้ หรือว่านะคะจะตัดเป็นกระโปรงหางปลานะคะ เหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้ก็ตัดได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะ ถ้าสั่งตัดทั้งชุดแบบนี้คือสั่งตัดเสื้อด้วยใช่ไหมคุณลูกค้าจะนำไปตัดเสื้อด้วย คุณลูกค้าสั่งซื้อ 2 ผืนนะ2ผืน 1,380 บาท ติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ สั่งซื้อผ้าไปตัดเองนะคะ คุณลูกค้านะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะ จะซื้อแค่ผืนหนึ่งใช่ไหมซื้อผืนหนึ่งไปตัดเสื้อ จะไปตัดกระโปรงนะคะ เลือกตัดได้1อย่างอะเนาะเลือกตัดได้1อย่างคุณลูกค้าขา1ผืนแบบนี้690 บาท 1ผืนแบบนี้690 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจคุณลูกค้าขาวันนี้นุ่มมีกระเป๋าใส่โทรศัพท์ใบใหญ่ๆแบบนี้แถมไปให้ใช้ฟรีอีก1ชิ้นด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอสวยๆนะคะ ผ้าไทยลายลิซ่าลายใหม่ วันนี้คุณลูกค้าขาผ้าฝ้ายนะคะ มัดหมี่นะคะ ทอเครื่อง3ตะกอคุณลูกค้าขาผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอเครื่อง3ตะกอใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายค่ะ คุณลูกค้าขาไม่ร้อนเนาะใส่ดีมากๆเลยคุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะ นุ่มก็เลือกตัดนะคะ เป็นกระโปรงหางปลานะคะ ทั้งหมด6ชิ้นค่ะ มีชิ้นกลางนะคะ แล้วก็ซ้ายขวาใช่ไหมแล้วก็ด้านหลังนะคะ คุณลูกค้านะเรียกว่ากระโปรงหางปลา6ชิ้นค่ะ รวมไปถึงนะคะ ในหุ่นนี้เรียกว่ากระโปรงจีบทวิสกระโปรงจีบทวิส6ชิ้นเช่นเดียวกันคุณลูกค้าคะแต่กระโปรงจีบทวิสวันนี้มาในรูปแบบใหม่คุณลูกค้าคะเราจะเป็นตรงขอบนะคะ แล้วก็เว้นตรงขอบลงมา4นิ้วก่อน แล้วก็ถึงจะมาจับจีบทวิสนะคะ คุณลูกค้านะ แต่ถ้าคุณลูกค้านะคะ ชอบแบบว่าทำขอบก่อน1นิ้วนะคะ แล้วจับจีบทวิสเลยก็ได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าคะอยู่ที่คุณลูกค้าเลือกอยู่ที่คุณลูกค้าสั่งคุณลูกค้าชอบแบบไหน คุณลูกค้าสามารถแจ้งกับแอดมินได้เลยคุณลูกค้าคะ กระโปรงก็มีให้เลือกเช่นเดียวกันคุณลูกค้าค่ะกระโปรงจีบทวิสนะคะ1นะคะจะเป็นตั้งขอบก่อนนะคะ1นิ้วนะคะ คุณลูกค้านะไม่ว่าจะเป็นกระโปรงเป็นผ้าถุงของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราจะตั้งขอบตรงนี้ก่อน1นิ้วคุณลูกค้าขาจากนั้นค่ะ วันนี้คุณลูกค้าบอกว่า ทำนะคะล็อกตรงสะโพกบนนะคะ ลงมา4นิ้วก่อนนะคุณลูกค้าขาแล้วค่อยจับจีบทวิสได้เลยคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชอบกระโปรงรูปแบบนี้ก็สามารถแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยหรือว่านะคะจะชอบเป็นกระโปรงหางปลาแบบนี้เหมือนที่นุ่มใส่อยู่ เหมาะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่มีสะโพกใหญ่เหมือนนุ่มเนาะนุ่มเป็นคนสะโพกใหญ่ค่ะเอว30สะโพก40ค่ะความยาวของกระโปรงตัวนี้สุดผ้าเลยได้อยู่ที่37นิ้วแต่วันนี้คุณลูกค้านะคะ สั่งตัดความยาวของกระโปรงอยู่ที่31นิ้วได้เลยคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถแจ้งได้นะชอบนะคะ ใส่นะคะเป็นรอบเอวเท่าไหร่สะโพกเท่าไหร่ความยาวนะคะ สามารถแจ้งเข้ามาได้เลย ถ้าคุณลูกค้าทราบรายละเอียดของตนเองก็สั่งตัดเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะรวมไปถึงตรงนี้ค่ะ บริเวณไหล่ตรงนี้อยู่ที่ 14 นิ้วเนาะรอบอก 36 เท่านุ่มนี่แหละค่ะความยาวเสื้อ 18 นิ้วเป็นงานผ้าไทยทรงครอปแล้วติดซิปหลังค่ะคุณลูกค้าบอกว่าติดเป็นซิปหลังเนาะแล้วความยาวแขนตรงนี้เป็นแขน 3 ส่วนแขน 3 ส่วนความยาวแขนอยู่ที่ 17 นิ้วค่ะคุณลูกค้าค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะตรงนี้นะคะเราก็จะผ่าด้านในขึ้นให้ด้วยนะคะ3 นิ้วคุณลูกค้าค่ะสำหรับเสื้อทรงแขนกระบอกแบบนี้นะเสื้อทรงแขนกระบอกแบบนี้เพราะว่าปลายแขนจะอยู่แค่10 นิ้วค่ะมันจะเป็นการ save ทรง save ตรงทรงแขนแบบนี้แต่เวลาเราทำกิจกรรมจริงๆอ่ะเราต้องผ่าด้านในออกนิดนึงเพราะว่าอะไรคะเวลางอแขนหรือว่าจับนู่นจับนี่อะไรเงี้ยมันจะได้ไม่ตึงหลังตึงไหล่ใส่แล้วสบายตัวคุณลูกค้าขาใส่แล้วแบบว่าสวยได้ทั้งวันตลอดวันด้วยคุณลูกค้าขาตัวนี้นะคะกระโปรงนะคะรอบเอวนะคะ31กระโปรงนะคะรอบเอวอยู่ที่31ค่ะคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะสะโพก40ค่ะแล้วก็ความยาวของกระโปรงตัวนี้อยู่ที่31นิ้วแล้วแต่คุณลูกค้าเลยนะคุณลูกค้าสามารถแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้าอยากใส่ความยาวที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะนี้คุณลูกค้าบอกว่าสูงประมาณ150นะคะคุณลูกค้าขา150ถึง155ประมาณนี้เราก็สามารถตัดเป็นรูปแบบนี้แหละใส่ดีใส่ง่ายแล้วก็น่ารักมากๆด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆนะคะที่ให้ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราตัดให้วันนี้นะคะตัดเป็นลักษณะเป็นคอกลมเป็นคอกลมนะคะคุณลูกค้าขาตรงนี้เลยใส่พอดีคอเลยสวยค่ะใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายถ้าชอบปิดคอก็สั่งเป็นคอปีนคอจีนสั่งได้เลยคุณลูกค้าคะเพราะว่านะคะถ้าเหมือนอย่างนุ่มอย่างเงี้ยเป็นคนแบบตรงเนี้ยมันกว้างมันมีเนื้อเยอะอ่ะมันมีเนื้อเยอะๆใช่ไหมเราก็สามารถตัดเป็นแบบคอกลมคอกลมที่ปิดตรงคอแบบนี้นะคะคุณลูกค้าขาลักษณะเนาะลักษณะของคอเสื้อนะคุณลูกค้าขาหรือว่าจะตัดเป็นคอจีนขึ้นมาหรือว่าจะตัดเป็นคอปีนปิดเลยก็ใส่ได้ค่ะคุณลูกค้าขาอยู่ที่เราเนาะอยู่ที่เราชอบเราเคยใส่แบบไหนเราสามารถสั่งได้คุณลูกค้าขาเราเคยใส่แบบไหนคุณลูกค้าก็สามารถแจ้งรายละเอียดตรงนี้เข้ามาเพิ่มเติมได้ด้วยหมายเหตุไว้เลยก็ได้นะคะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจงานแพทเทิร์นผ้าไทยของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้คุณลูกค้าคะถ้าชอบชุดนี้วันนี้เราจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วยเปิด pre-order ด้วย 2,500 บาทงานสั่งตัดชุดไทยสวยๆวันนี้คุณลูกค้าขา 2,500 บาทคุณลูกค้าขาจากปกติ 2,990 ถ้าเป็นชุดแบบนี้นะที่เป็นทั้งเสื้อนะคะเสื้อที่เป็นผ้าลายแล้วกระโปรงที่เป็นผ้าลายแบบนี้คุณลูกค้าขาปกตินะ 2,990 บาทวันนี้เลยลดพิเศษสุดๆไปเลยเหลือเพียงแค่ 2,500 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจงาน pre-order นี้นะคะรองานประมาณ 10-14 วันค่ะรองานประมาณ 10-14 วันนะคะงานสั่งตัดนะคะคุณลูกค้านะคุณลูกค้านะคะมีโอนมาจำ 1,500 บาทคุณลูกค้าคะมีโอนมาจำ 1,500 บาทร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยเนาะชอบผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะ 0890416008 0890416008 งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้รอคุณลูกค้าอยู่นะคะคุณลูกค้านะชื่นชอบนะคะงานผ้าไทยสวยๆแล้วคุณลูกค้าจ๋าวันนี้ค่ะทางร้านนะคะมีของขวัญของฝากสุดพิเศษมอบให้สำหรับคุณลูกค้านะคะที่สั่งตัดชุดไทยนะคะคุณลูกค้าคะตัดไว้เลยงานแต่งงานบวชงานบุญงานขึ้นบ้านใหม่รวมไปถึงนะคะเดี๋ยวก็จะเทศกาลสงกรานต์คุณลูกค้าคะมีชุดไทยสวยๆเตรียมไว้หรือยังมีชุดไทยสวยๆเตรียมไว้หรือยังคุณลูกค้าคะวันนี้ค่ะสั่งตัดชุดไทย ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 2,500 บาท วันนี้ค่ะ คุณลูกค้าคะคุณลูกค้านะคะจะได้รับเป็นเซ็ตของฝากพรีเมียม คุณลูกค้าจะได้รับเป็นเซ็ตของฝากพรีเมียม คุณลูกค้าคะนี่แหละชิ้นแรกวันนี้คุณลูกค้าขาผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนผืนใหญ่จัมโบ้ราคาผืนละ 200 บาท คุณลูกค้าขาเดี๋ยวแถมให้ฟรีด้วยนะคะ เดี๋ยวแถมให้ฟรีนะคะ รวมไปถึงนี่เลยคุณลูกค้าคะกับกระเป๋าใส่โทรศัพท์แถมไปให้ฟรีอีก1ใบด้วยนะคะ กระเป๋าผ้าขาวม้าผ้าไทยสวยๆคุณลูกค้าขาผลิตภัณฑ์แปรรูปจากผ้าขาวม้านะคะ แถมให้ฟรี1เซตแบบนี้ค่ะ คุณลูกค้าคะแถมให้ฟรี1เซตแบบนี้สำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ติดต่อสั่งตัดชุดไทยสวยๆวันนี้คุณลูกค้าคะ 0890416008 0890416008 นอกจากจะเป็นสินค้าจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษแล้วนะ จากปกติ 2,990 บาทวันนี้นะคะ ตัดชุดไทยสวยๆนะคะ เสื้ออย่างเงี้ย เสื้อเรามันตัดแยกชิ้นใช่ไหม เสื้อเราก็สามารถนำไปใส่กับกระโปรงดำกางเกงสแล็กก็ได้ในวันผ้าไทย หรือว่าคุณลูกค้านะคะ จะนำไปใส่กับกระโปรงกางเกงที่เรามีอยู่ก็ได้ หรือว่าไปใส่กับกางเกงยีนก็สวยใช่ไหมรวมไปถึงกระโปรงแบบนี้ค่ะ กระโปรงทรงจีบทวิตแบบนี้ก็สามารถใส่กับเสื้อได้อีกคุณลูกค้าคะเราสามารถแบบว่าไปแบ่งได้ใช่ไหมไม่ต้องจำเป็นต้องใส่ทั้งชุดแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมคุ้มค่าคุ้มราคามากๆคุณลูกค้าค่ะคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ 2,500 บาทเท่านั้นค่ะวันนี้นะคะ นอกจากจะเป็นชุดผ้าไทยนะคะลายลิซ่าลายใหม่ที่นะคะ สวยงามแล้วก็พรีเมียมแล้ววันนี้เราก็ยังมีของขวัญของฝากนะคะ คุณลูกค้าค่ะเป็นผ้าขาวม้านะคะ ผ้าไทยสวยๆผ้าขาวม้านะคะ ผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะ รวมไปถึงนะคะ ผลิตภัณฑ์แปรรูปนะคะ ในรูปแบบของกระเป๋าใส่โทรศัพท์ใบใหญ่ ๆ แบบนี้แถมให้ฟรีอีก1ชิ้นด้วยคุณลูกค้าค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่ชุติมานะคะ อยู่อำเภอสามพรานค่ะ จังหวัดนครปฐมนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สั่งตัดชุดเดรสสั่งตัดชุดไทยวันนี้โอเคค่ะ เราตัดจะเป็นครั้งแรกเนาะคุณลูกค้าคะถ้าใส่สวยถูกใจเดี๋ยวเรามาเลือกผ้าแล้วสั่งตัดเพิ่มเติมด้วยกัน ยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ให้ทางร้านนะคะ ตัดให้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย อย่าลืมนะกดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทย รับสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นจัดส่งฟรีค่ะ พื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มจังหวัดท่องเที่ยวพิเศษไม่ได้บวกเพิ่มนะคะ คุณลูกค้านะเก็บเงินไปทางหน้าบ้านได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะในส่วนของที่เหลือจากการโอนมัดจำคุณลูกค้าเก็บเงินไปทางหน้าบ้านได้เลย รวมไปถึงของขวัญของฝากสุดพรีเมียมเยอะแยะมากมายที่จัดเตรียมไว้ให้คุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามเดี๋ยวพบเจอกันใหม่นะคะ ในรีวิวสินค้าช่วงต่อไปนะคะ จะเป็นชุดไทย จะเป็นชุดเดรสชุดแสกเสื้อผ้าถุงกระโปรงรูปแบบไหน รอดูรอชมได้เลยเลือกใช้ผ้าอะไรนะคะ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรารอดูรอชมได้เลยคุณลูกค้าคะกดติดตามกด Subscribe รวมไปถึงอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ทางร้านจะมีโปรโมชั่นสินค้ารุ่นไหนแบบไหนมาอัปเดตกันใหม่ๆ คุณลูกค้าจะได้ดูได้ช็อปก่อนใครๆเลยขอบพระคุณมากๆค่ะ